สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรแยกนอยครับผม วันที่ 8 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม ก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับหวยฮานอยผมนะ ก็ จะว่ายังไง จะว่าเลอะเทอะก็ได้นะทุกคนนะ ก็มันไม่เข้าจริงๆนะ ผมไม่ได้อวยตัวเองนะ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ ก็มัน ก็อย่างที่เห็นเลยนะ มันไม่ค่อยจะเข้านะ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆด้วยนะครับสำหรับ หวยฮานอยนะ เมื่อวานนี้ก็ เข้าฮานอยเดียวนะครับ เป็นฮานอย VIP นะ 9 9 2 4 6 1 นะ ผมให้ 6 กับ 9 เนาะ 6 กับ 9 ฟัน 6 จอ 61 นะ ตรงๆ ฮานอยเฉพาะกิจก็ มาตัวเด่นเจาะก็ไม่มา เมื่อวานให้ 9 ให้ 3 ให้ 6 6 มา 3 มา 9 ไม่มา วันนี้ก็ขอให้เข้าตั้งแต่ดาวโจนส์แหละ ดาวโจนส์เข้าแล้วเนาะ หุ้นนี้เคอีเข้าแล้วอ่ะ ก็ ขอให้เข้า ฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วย วันนี้ขอให้มาขอให้เข้า ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ 8 กับ 7 ขอให้เจาะเข้าด้วยนะหน่อยเนี่ยหน่อยเฉพาะกิจเนี่ย นะขอให้เจาะเข้าวันนี้ 8 กับ 7 ก็จะมี 81 82 83 71 72 แล้วก็ 73 กันเนาะ 80 70 85 ครับผม แล้วก็ 75ขอให้เป็น 8 ขอให้มี 8 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นเนาะ 81 82 83 แล้วก็ 71 นะครับผม สำหรับฮานอยครับผมนะ เฉพาะกิจเนาะก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติครับผม หวยฮานอยพิเศษ <laughs> ฮานอยที่2ต้องเป็นพิเศษไม่ใช่ปกติ จะรีบไปไหนเนาะ ขอให้มี7กับ5มาครับผมแล้วก็จะมี73 74 79ครับผม53 54ตามด้วย59กันนะครับก็จะมี71 51 72แล้วก็70เน้นที่7เลยครับผมนะ เน้นที่7เลยนะ ตัวฟันเนาะเป็นเลข7ตัวเน้นนะก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับ73 74 79แล้วก็53นะครับผม สำหรับนอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วขอให้มี7กับ5มา ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกติครับผม ปกติวันนี้ก็จะเป็น3นะ3กับ1นะครับก็จะมี35ครับผม37 35 37 39 15 17แล้วก็19นะครับผม กันไปด้วยเนาะก็จะมี38 18 30 30แล้วก็เอา10 10นี่ผมว่าไม่น่าจะมานะเอาเป็น14เอาเป็น14ดีกว่า30แล้วก็14ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม35 37 39แล้วก็15นะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหวยฮานอยปกตินะต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอย VIP ครับผม สาธุวันนี้ขอให้เข้า2ฮานอยขึ้นไปด้วยนะ อย่างต่ำนะต้องเข้า2ฮานอยนะวันนี้นะ ไม่เอาละหน่อยเดียว อ่ะ VIP ครับผมนะเด่นวันนี้ 3ทุกคน3กับ1 3กับ1นะครับก็จะมี3 9 3 9เนาะ3 4 3 0 1 9 1 4 1 0ตัวกันนะครับ3 2 1 2 3 5ครับผมแล้วก็3 6เน้นที่3เลย เน้นที่เลข3เลยนะครับ ถ้าไม่อยากจับหลายตัวก็จับตัวฟันก็ได้นะครับผมนะ นอยไหนสมมุติว่าผมฟัน3แล้วก็เอาแค่3ไปก็ได้นะ3 9 3 4 3 0นะจับแค่นี้ก็ได้ ขอให้มี3มาครับผมนะต่อไป สำหรับสูตรแยกนอยครับผมแล้วก็จบไปแล้วต่อไป เรามาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ครับผม3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข3 3 1 3 1เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคน3 7นะ3 7 5มา3 7 5นะวันนี้3 7 5มีมาเห็นอย่างแน่นอนพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข3เลข7เลข5ได้เลยนะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ